บัตรทองกดย้ายหน่วยบริการได้ 4 ครั้งต่อปี ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองหรือว่าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามารถที่จะเปลี่ยนหน่วยบริการได้ไม่เกินปีละ 4 ครั้งสำหรับการย้ายหน่วยบริการสามารถทำได้หลากหลายช่องทางตามนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยนะคะ ช่องทางที่ 1 แอปพลิเคชันสปสช ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ลงทะเบียนให้เรียบร้อย และไปที่ลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการ ช่องทางที่ 2 Line Official สปสช หากไม่สามารถกดเพิ่มเพื่อนโดยพิมพ์คำว่า @nhso คลิกที่ลิงก์นี้นะคะ เราจะโพสต์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ จากนั้นไปที่แชทและเลือกเปลี่ยนหน่วยบริการ ช่องทางที่ 3 นำเอกสารการลงทะเบียนติดต่อด้วยตนเองได้ที่สถานที่ลงทะเบียน โดยในกรุงเทพติดต่อที่สปสช ชั้น 2 อาคาร B ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ ส่วนต่างจังหวัดติดต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่าโรงพยาบาลของรัฐที่ใกล้ที่สุดย้ายหน่วยบริการใหม่ปุ๊บ สามารถเข้ารับการรักษาที่ใหม่ได้ทันที เพื่อนๆชาวสูงวัยอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ใช้สิทธิ์บัตรทองกันค่ะ